เหตุใดเติมใจเธอไม่เคยเต็ม เติมใจเธอไม่เคยพอ อันนี้เป็นบทเพลงเลยอะนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นคำคมนะ มันหลงมาก็เลยไม่ได้เอานะคะ ศัตรูที่ยืนอยู่ตรงหน้ายังดีกว่ามิตรจอมอิจฉาที่ยืนอยู่ข้างหลัง อ่าฮะอ่าฮะ อันนี้เป็นคำคมนะคะ โอเค โอเคไหลโอเค เรา จบแล้วนะคะ Pick a card ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์วันนี้อาจจะ เอ่ออารมณ์ไม่ค่อย smooth แล้วก็อ่านการ์ดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยละเอียด เพราะว่าเป็น pick a card สั้น ๆ นะคะ short clip นะคะ ก็ จะดูแค่พลังงานธาตุราศีอะไรที่จะเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ อืมนะ ก็จะเนี่ยแค่ห้าใบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะให้เห็นหน้าการ์ดสลับกันกับหน้าหมอหน้าการ์ดหน้าหมอหน้าการ์ดอะไรประมาณนี้แหละเนาะบ๊ายบายค่ะ